เอาละครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน game Only Way is Down นะครับผมอยู่กับผมซาจิคุงแล้วก็อยู่กับเจ้าเหมียวเหมียวตัวนี้นะ gameplay จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับคนดูเกมนี้ก็มีประมาณว่าให้เราจำลองเป็นแมวน้อยตัวนี้นะครับผมที่เผลอขึ้นไปนอนหลับบน วัสดุก่อสร้างชิ้นหนึ่งนะแล้วก็พาน้องขึ้นไปบนยอดตึกและเราจะต้องช่วยน้องในการหาทางลงมาอย่างปลอดภัยนะครับผมอาจจะเป็นเกมที่ดูง่ายๆนะฮะแต่ความจริงแล้วมันต้องใช้ทักษะในการเล่นอย่างมากนะเพราะว่าการควบคุมค่อนข้างยากเลยครับผมแล้วก็เกมนี้เป็นตัวชั่น demo ตัวเต็มจริงๆจะปล่อยวันที่1 เมษายนนะครับผมหากใครชอบอย่าลืมย้อนกลับมากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมโอเคเราก็เข้ามาเป็นอยู่ใน game เป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับเจ้าเหมียวน้อยแมวส้มตัวนี้ <laughs> เหมือนแมวที่ผมเลี้ยงเลยแล้วตัวนี้เนี่ยอะไรใช้ Cat Sensor เพื่อนำทางของคุณโดยกดปุ่ม Gamepad Face Button Right หรือกด E กด E เหรอคืออะไรกด E ไม่ตามมันเบอร์อ๋อ พอเรากด E แล้วมันก็จะบอกจุดหมายที่เราต้องไปนะเราต้องพาแมวเหมียวน้อยตัวนี้เนี่ยลงไปข้างล่างให้ได้นะน้องขึ้นมานอนบนวัสดุก่อสร้างชิ้นนี้ นอนเพลินไปหน่อยจนต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วต้องหาทางลงกลับไปให้ได้นะโอ๊ยเอ้า <laughs> ทำไมมันอ่อนอย่างนั้นล่ะเหลวเป็นกระดูกเลย <laughs> เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแมวจริงปะเนี่ยทำไมตัวอ่อนอย่างนั้นล่ะไปเราต้องไปทางนี้เปล่าใช่โอเค ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้ แล้วไงต่อเราต้องกระโดดไปเหรอจะต้องให้กระโดดไปงั้นผมขออนุญาตไปทางนี้แล้วกันนะครับผม มันค่อนข้างที่จะเอ้า <laughs> โอ้ย น้องตุยเลย อะไรเนี่ยเอาแล้วยังไงอะ อ๋อคลิกซ้ายคือวาร์ปกันมาเลยเหรออยู่ก็วาร์ปกันมาเฉยเลยน้องก็ตัวอ่อนเกินอะไรกันเนี่ยตกนิดเดียวผมยังไม่ทันได้กระโดดเลยน้อง เนี่ยเห็นไหม <laughs> โอ้ยถ่ายอย่างอ่ะโอ้ my god ไปกันต่อไปกันต่อมันค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากเวลาเลี้ยวแบบมันควบคุมยากนะเนี่ยควบคุมยากทุกคนมันควบคุมยากมากเลยผมต้องหาจังหวะกระโดดให้ดีนี่ยังไง เอ้ยระวังเดินหากมีเท้า2 ฟุตขึ้นไปจากพื้นแมวจะสูญเสียการทรงตัวโอ้โหแล้วเกมก็เพิ่งบอก ตั้งนานเพิ่งบอกแล้วตรงนี้ลงได้ไหม เอ้ยลงได้ลงได้ลงได้เราค่อยๆลงค่อยๆลง ข้างล่างนี้ไม่น่าไหวเราต้องหาทางที่มันลงได้ง่ายกว่านี้นะทุกคน ไปทางนี้จะ เดินตกทิศเดียวก็ไม่ได้โอ้ยนี่แมว9ชีวิตหรือเปล่าทำไมในทางซ้ายมันมีอยู่แค่7อ๋อผมตาย2ครั้งใช่ไหมแมวตัวนี้มี9ชีวิตน่าจะมี9ชีวิตนะครับคุณดูเพราะเห็นหัวใจมีอยู่เหลือแค่7เมื่อกี้ผมตายไปแล้ว2รอบโอ้ตัวน้องก็อ่อนเกินตั้งหลักดีๆแล้วโดด สวยมาได้สวยมาได้สวยอย่าได้รีรอเราไปกันต่อเลยดีกว่า จับจับจับปั๊บปั๊บสปั๊บอุ้ยอุ้ย มันไม่ได้เหมือนมาตกตายเหมือนหัวใจวายตายมากกว่า <laughs> ไอ้เดินตกขอบแบบ เหมือนจะอยู่หัวใจวายซะมากกว่านะผมว่าโอ้ยตายน้องก็ตัวอ่อนเหลือเกิน เจ้าเหมียวแล้วก็แมวผมก็เป็นแมวส้มเหมือนกันผมเลี้ยงแมวตัวหนึ่งสองตัวมีตัวหนึ่งเป็นแมวส้มชื่ออันนี้แม่ผมเป็นคนตั้งนะ มันชื่อว่าชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะชื่อชายเย็นชายเย็นนะเไปเลยเจ้าชายเย็นผมจะเรียกมันว่าชายเย็นนะแมวผมจะเรียกเป็นแมวผมเลยแล้วกันนะไปเลยชายเย็น โอ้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  ไม่นะใจเย็น <laughs> ไม่นะใจเย็นผมขอโทษ โอ้ยผมมันควบคุมยากมากเลยเกมนี้ผมจะไปรอดไม่ได้ตอนนี้เหลือ5ชีวิตแล้วแต่ผมจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่าเนี่ยฟาดไป3นาทีแล้วโอเค ชิบจ้าปั๊บยูดอกสูเกินเดี๋ยวกระแทกเดี๋ยวน้องกระแทกเดี๋ยวน้องตุย ไปต้องใจเย็นๆเราต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินแมวเกิดเป็นแมวมี9ชีวิตหายไปแล้ว4ชีวิตผมทำชายเย็นหายไปแล้ว4ชีวิตเหมือนแมวผมเลยชอบมันชอบปีนแมวผมชอบปีนไม่รู้เป็นไรชอบปีนหลังคาไอ้เจ้าไปไป โอ้โห มันก็ตกง่ายเกินเมื่อกี้ผมเบรกเลยด้วยเบรกแล้วก็ยังไม่อยู่อ่ะทุกคนไหลลงไปเฉยเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไป กระโดดไกลอยู่นะเกิดเป็นแมวต้องกระโดดไกลๆหน่อย ลงอย่างนุ่มนวล ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เอียงนิดเดียวขาตกไปข้างนึงคือไหลลงไปเลยอ่ะไหลชึบไปเลยอ่ะยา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 ทำไมแมวมันพิ้วไหว แมวจริงๆอ่ะมันพิ้วไหวแต่ว่าแมวในเกมนี่มันหล่นง่ายเหลือเกินเนี่ยผมพลาดตรงที่แบบหันนิดเดียวแล้วก็หล่นเลยทางไหน ต้องไปทางไหนทางนู้นหรือเปล่าตรงนั้นมีกล่องไม้มีกล่องไม้ ทางซ้ายน่าจะปลอดภัยกว่าไปจับไปจับอย่าเอ้ยเราถอยหลังไม่ได้เหรอ ถามจริงถอยหลังไม่ได้เหรอแมวบ้าอะไรเดินถอยหลังไม่ได้ มันถอยหลังไม่ได้เดี๋ยวพอผมกดถอยแล้วมันม้วนตัวนอนม้วนตัว ชิบหายแล้วผมต้องค่อยๆเลี้ยวต้องค่อยๆเลี้ยวโอ้ยเกือบไปแล้วระหวาดเสียวเหลือเกินเลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวลูก เล่นยากเหลือเกินเกมนี้การควบคุมมันค่อนข้างยากหมาแล้วผมมาถึงนี้แล้วใช้แคทเพื่อแสดงจุดหมายที่คุณต้องการที่จะไปอ๋อมาก็คือสอนวิธีการเล่นเหมือนเดิมเราต้องมาทางนี้ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหมแล้วโดดลงไปเลยได้ไหมโดดชึบพระเจ้ารอดไหนต่อเกียร์ทางนั้น ไปยาวไปยาวไป easy แล้วตอนนี้ easy easy ก็แย่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เกม save ให้ว่ะแต่เกม save ให้ว่ะมาถึงตรงนี้เฉยเลยเฮ้ยใจเย็นเรามีจุด save แล้วทีนี้เราก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ที่เริ่มต้นแล้วเย้ ต่อใหม่เราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะผมไปทางนี้จริงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเกมบอกให้ไปทางนี้ว่ะ ผมว่าผมถอยไปตั้งหลักไกลๆก่อนขอไกลๆมันจะได้แบบชึบชับชึบชับจะได้มีแรงส่งฮึบไปโอ้โหถึงเอ้ยแต่ติดกู <laughs> ติดหัวกระแทกกลวยคอพับเลยทีเดียวเมื่อกี้โอ้โหนอนอ่อนปุกเปียกใช่ต้องไปข้างล่างหรือเปล่าใช่กล่องเป็นสีทองนี้แสดงว่าลงข้างล่างมาลงมา ง่ายๆไปกันต่อทางไหนมุดได้อะไรอะใช้ปุ่มหมอบอ๋อกด C มันบอกให้เรากด C เพื่อหมอบลง วิ น้องสามารถหมอบได้ด้วยเอาว่ะมีฟังก์ชันหมอบอ่ะต่อไปก็ให้เรากระโดดข้ามไปฝั่งนู้นต้องวิ่งแล้วกระโดดไปทางไหนทำไมมันรู้สึกว่ามันถึงเหรอไม่น่าถึงนะผมว่ามันไม่น่าถึงนะเอาจริงใช่ผมว่าไม่น่าถึงนะทุกคน แต่ว่าผมจะลองดูรู้จักว่ามัน ไม่ถึงจริงๆด้วยผมว่าแล้วโอเคมันหลอกผมอะทุกคนไม่เป็นไรเอาใหม่เหลืออีก2ชีวิตอีกแค่2ชีวิตผมว่ามันต้องไปทางซ้ายแน่เลยใช่ไหมทางซ้ายเนี่ยคือชอบพับ <laughs> ไม่ถึงอะแล้วถ้าผมตายครบ9ชีวิตนี่จะเป็นยังไงอะคือเราต้องไปเริ่มใหม่เหรอไม่น่าใช่มั้งโอ้ยมันยากนะเนี่ยคนนู้ผมจะไปทางไหนได้อะผมว่าลงข้างล่างนี่ก็ไม่น่าได้ไปทางขวาก็ไม่น่าได้ มันต้องไปทางนี้เลยเอ้ยเจ้าปั๊บ โอ้ เรียบร้อยโอ้โหหมด9ชีวิตหมด9ชีวิตแล้วต้องมาเริ่มใหม่โอ้ เราต้องตั้งใจเล่นแล้ว โอ้ตั้งใจเล่น นี่เหรอตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นคืออะไรก่อนผมเคยเล่นแต่ Only Up แบบโดดขึ้นอย่างเดียวแล้วแบบมันง่ายกว่านี้นะแต่มันยากมากเลยกลายเป็นแมว <laughs> การควบคุมมันค่อนข้างยากรู้สึกว่าผมเริ่มช่ำชองละเราจะเริ่มทำการวิ่งวิ่งแล้วก็เลี้ยวตรงเลี้ยวนี่ต้องค่อยๆก่อนที่ไม่ได้เดี๋ยวตกจุ๊บจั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 บปั๊บจับจับช้าปะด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 าปั๊บปั๊บเอ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะมา โอ้ มันจะถึงอยู่แล้วแล้วผมรีบไปไหน ตรงที่เราควรระวังเราก็ควรที่จะระวังมันนะพ่อหนุ่ม บอกตัวเองนี่แหละผมว่า ตรงนี้ไม่เป็นไรยังไม่ตายยังดีอยู่ไป อุ้ยจะมาจะพาบ อ่ะค่อยเป็นค่อยไปค่อยใหม่เข้ามา เอาอย่านะอย่านะอย่านะ โอ้ย อะไรกันนักกันหนาในเกมนี้เนี่ยเจ้าเหมียวเดินดีๆก็หัวใจวายหรือยังไงทำไมอยู่ๆก็พับไปเฉยเลยอ่ะรอบนี้เรา speedrun มาแล้ววะมาแล้ววะมาถึงตรงนี้แล้ววะโอเคตั้งตรงละตรงแล้ววิ่งไล่ตรงแล้ววิ่งไล่ใจเย็นเจ้าเหมียว อย่าขาลงไปนะนี่เดียวคือตกเลยนะ โอ้ยเลี้ยวกลับไม่ทันความยากของเกมนี้คือการควบคุมเจ้าเหมียวตัวนี้นี่แหละ เอ้า ผมกระโดดแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้ผมกระโดดแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาใหม่ โอ้ โอ้ยเราหัวอุ่นละเกมอะไรเนี่ยไปถึงไหนเลยไปถึงไหนไม่รู้เนี่ยสี่ชีวิตรอบนี้จริงจัง serious roleplay ผมจริงจังแล้วรอบนี้ในรอบนี้เราได้ชัวร์แน่นอน1,000,000%นะครับผมต่อเกิดเป็นแมวมี9ชีวิตตอนนี้หายไปแล้ว5ชีวิตเฮ้ย คือผมพยายามกดเดินถอยหลังเว้ยแต่มันไม่ถอยให้ผมไง คือน้องจะเลี้ยวโค้งอย่างเดียวเลยน้องไม่ถอยอ่ะไม่ผิดที่ผมด้วยเจ้าเหมียว <laughs> ถอยหลังไปไหมคือแมวในชีวิตจริงมันถอยหลังไม่เป็นหรือยังไงผมก็เคยเห็นมันถอยหลังอยู่นะถึงมันจะไม่ค่อยถอยก็เถอะโอ้เหนื่อยว่ะมันจะไม่ไหวแล้วนะ3ชีวิตแล้วนะ มาตรงนี้แหละกระโดดเลยฟู โอเครอดละ checkpoint แรกไปกันต่อเลยไปกันต่อไม่ลีลาไม่รีรอกระโดด โอ้ ผมกระโดดแล้วนะเมื่อกี้พูดว่าทำเองไป รอดสวยอันนี้ต้องไปให้ไกลกว่าเดิมถึงจะมีแค่2ชีวิตเถอะ ตรงเนี้ยมันให้เรากระโดดไปเลยเหรอ ไม่น่าได้นะเอาจริงกระโดดไปเลยไม่น่าได้นะ รอบนี้แหละตั้งใจ กระโดดไป อ๋อ มันไม่ได้อะคนดู แล้วมันต้องไปทางไหนอะก็กด E แล้วมันก็บอกให้ผมไปทางนั้นนะผมรู้สึกไปแขนขวาจะใกล้ก่อนหรือเปล่ารอบหน้าเราไปทางแม่มันต้องไม่มีรอบหน้ามันต้องไม่มีรอบหน้ามันต้องไม่มีรอบหน้าเราจะรู้สึก โอ้ กูเพิ่งจะบอกไปว่าไม่มีรอบหน้ามึงเดินเลี้ยวมาทางนั้นเฉยเลย มันเลี้ยวยากมากเลย ไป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 ทางนี้แหละ go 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 เอ้ยนะผมบอกแล้วว่าทางนี้มันใกล้กว่าไปทางซ้ายเหมือนจะไกลๆต้องเลี้ยวหลายรอบด้วย ผมไม่ลงไปทางนั้นแล้วกันนะทางนั้นเหมือนจะไกลเกินไปผมไม่น่าว่ามันไม่น่าจะโดดถึงนะครับทางนี้ปลอดภัยกว่า มาทางนี้ปลอดภัยกว่าค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน สปาร์ ถึงแล้ว เอ้า โอ้ ผมเลี้ยวก่อนที่เราจะแตะพื้น <laughs> ผมเลี้ยวทำไมก็ไม่รู้ว่า เซ็งเลยรอบนี้ผมได้ชัวร์รอบนี้ผมได้ชัวร์ถึงแล้วไปโดดฟู โอ้ยมาว่ะรอบนี้มาแล้วรอบนี้เรามาเร็วเรียนรู้จากความผิดพลาดเราจะไม่พลาดอะไรเป็นครั้งที่4
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไม่ใช่ที่2แต่เป็นครั้งที่4แล้ว <laughs> หลายรอบเกิน เอ้า เบอร์ <laughs> เพิ่งพูดไปแบบมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคนดูแต่ว่าตอนนี้ผมช้ำชองแล้วไงล่ะปื๊บปะนี่เป็นไง step step สตรง step สเต็กสเต็กสตั๊กอะไรสักอย่างกระตักกระตักอันนั้นไก่โอ้ยแสบตาแต่ว่ามันบอกให้เราไปทางนี้จริงๆนะ กระโดด โอ้โหมันไม่ถึงอ่ะก็มันไม่ถึงอ่ะจริงจังปะเนี่ยทำไมสายไฟมันทุกกระแบงเขาน่าเจาะผนังแหละใส่เยอะเขาน่าเจาะผนังแหละไอ้ไม้นี่ก็ไม่น่าโดดได้จริง มันต้องวิ่งกระโดดอย่างที่เขาบอกแหละ โอ้โหแต่มันกระโดดไม่ไป ไป โอ้มันไม่ถึงอ่ะ มันได้จริงเหรอวะดูผมว่ามันไม่น่าได้มั้งไปทางซ้ายได้ไหม ทางซ้าย อ๋อ เสียชีวิตฟรีเลยทางซ้ายก็ไม่ได้อ่ะโอ้ติด หมอมาติดบัก เอ้ย โอ้มันไม่ถึงจริงๆด้วยผมว่ามัน game มันหลอกเรา game มันหลอกเราไปไม่ได้แน่นอน เนี่ยมันไม่ถึงอ่ะ อ๋อแล้วครับคนดูแล้วผมก็กลับมาถึงตรงนี้โดยที่มี9ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วเรามาดูกันว่าผมจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่าแม่มยากเหลือเกิน ไปเลยรอบนี้ละ มันไปได้จริงๆหรอคนดูผมว่ามันไปไม่ได้นะเว้ยมันไปไม่ได้เลยหรือว่าไปทางขวาขวานี้หรือเปล่า ทางขวานี่ก็ไม่ใช่อ่ะ ไปไม่ได้เอ้ย หรือว่ามันให้เรากระโดดขึ้นไปบนกล่องหรือเปล่าผมว่ามันให้เรากระโดดขึ้นไปบนกล่องหรือเปล่าเฮ้ยเอ้าแล้วผมงงตั้งนานนะโอ้ยมันก็ไม่บอกให้เราโดดมาทางนั้นนะโอ้ผมไม่ผิดนะเว้ยเกมมันบอกให้ผมโดดมาทางนี้เองโอ้ที่ไหนได้ก็ให้กระโดดไปทางขวาแม่งเอ้ยโอ้ยมาทางนี้นี่เองโอเคต่อมาต้องมาทางนี้ใช่ไหมเป็นไงต่อสปาไป เอ้ยถึงแล้วว่ะในสุดเราก็มาถึง checkpoint ใหม่ตรงนี้น่าจะเป็น checkpoint ใหม่นะ มาทางนี้ กระโดดไปนี่ไป กระโดดขึ้นได้เปล่าฟุ๊บเป็นแมวกระโดดสูงมาทางนี้มาทางนี้ เลี้ยวซ้ายปุ๊บปั๊บดูน้องวิ่งเรามันน่ารักตุ้งดิ้งตุ้งดิ้ง มาที่กระสอบทรายกระสอบปูนนี่โดดมายังไม่ถึงต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกที อะไรทำไมมี side A side B ด้วยแพระเบิดเหมือน Valorant หรือเปล่าเนี่ยเราต้องแพระเบิดหรือเปล่าวาง spike อะไรอย่างงี้ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ต้องหมอบตรงนี้ต้องหมอบ ทำไมตรงนี้มันง่ายจังอะพอเกมมันเริ่มง่ายเฉยเลยไม่ใช่จะให้เราง่ายไปเก็บแบบนี้ไปตลอดทางนะก็แค่กระโดดโอเคมาทางนี้แล้วไงต่อโอ้ตรงไปโอ้โหนี่ไงความยากตรงนี้กระสอบปูนชับ ผมเก่งไง ช้ำแล้วเราจะไม่พลาดโดนอะไรหลอกแบบนั้นอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้สวยโอ้โหเป็นแมว เอ้า <laughs> แล้วน้องก็ตัวเหลวตกไปข้างอ๋อติดไปเนี่ยโอ้ย เกือบติดเกือบไม่รอดลงมา ชอบ กดจะขึ้นได้อีกแหละเข้าไปติดในรูเลยอีกแหละแมวพูดตัวอ่อนเหลือเกิน ท่านไหนต่ออ๋อให้ไปทางนี้ เกือบแล้วผมเกือบไปทางขวาแล้วเมื่อกี้เกมมันจะไปไกลสักแค่ไหนนี่มันเป็นเวอร์ชัน demo ก็โดดลงปั๊บเทคเซนไม่ได้ผลเสมอไปบางครั้งอาจคุณอาจจะต้องค้นหาเส้นทางด้วยตัวเองโอ้โหแล้วเพิ่งบอกกูตั้งนานมางี้หรือเปล่าทีนี้ไม่มีทางบอกอะมันไม่บอกอะไรแล้วล่ะเราต้องหาทางไปเองเหรอแล้วไปทางไหนอะผมอ้อมมั่วซั่วแล้วล่ะโอ้ยนี่ไงอ๋อปกติแล้วเกมมันไม่บอกหรือเปล่าเกมมันน่าจะไม่บอกนะปกติบางทีเราก็ต้องหาเส้นทางที่จะไปเอง แล้วอย่างไกลรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยชึบปั๊บ ถึงไม่ทางแคบจังทางแคบทางแคบแล้วผมจะเลี้ยวไปยังไงโอ้ยอย่า โอ้ เนี่ยอะไรเนี่ยหากคันชะลอความเร็วหรือสร้างด้วยปัญญาให้คุณกดที่ control อ๋อ เราต้องกด control ก่อนที่จะหันซะด้วยและก็ไม่บอกตั้งนานและก็ไม่บอกตั้งนานล่ะ โอ้เหมือนก็หล่นเหมือนเดิมไหมล่ะ ผมเหลืออีกสองอย่านะอย่าโอ้ โอ้ย แค่เดินลงตรงนี้ก็ตกแล้วแม่มเลยชีวิตเดียว มาชีวิตเดียวเราจะพลาดไม่ได้ละ ชีวิตสุดท้ายแล้วนะชีวิตสุดท้ายแล้วนะเหมียวเหมียวค่อยๆเดินกด control เพื่อชะลอความเร็ว อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองกดครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเดินช้าๆใช่ไหม เอ้าเอ้าเอ้าอย่านะอย่านะไอเหมียวอย่าไอเหมียว ไม่เล่นแม่งเลยเฮียโอ้โหไปแหละบิดเกมนี้ผมไม่ไหวผมไม่ผ่านจริงหัวอุ่นก่อนโอเคคนดูหากคนดูชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นต่อฝากคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อให้ดูจบนะฮะผมเกมนี้จะวางตัวเต็มมาที่1 เมษายนนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาเซิร์ฟกันที่ตัวเต็มก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าหวังว่าจะชอบกันนะครับไปแล้วปุยปิดเมมไม่เล่นแล้วโอ้งอน